ผิวหนังของชายคนนี้เริ่มหายไป เผยให้เห็นกล้ามเนื้อแดงฉานและกระดูกในร่างกาย ในไม่ช้าแม้กระทั่งโครงกระดูกของเขาก็เลือนหายราวกับไม่เคยมีอยู่ นั่นเพราะเขากลายเป็นมนุษย์ล่องหนเต็มตัว เหล่าด็อกเตอร์ต่างรู้สึกดีใจกับผลการทดลอง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะ คืนหนึ่งหญิงสาวนั่งเฝ้าเขาในห้องทดลอง ในขณะที่เธอเผลอหลับ ชายล่องหนแอบเปิดประตูอย่างเงียบเชียบ และค่อยๆ ปลดกระดุมเสื้อเธอ แต่โชคดีที่เธอสะดุ้งตื่นขึ้นก่อน เธอเห็นกระดุมเสื้อหลุดออกและรู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอจึงรีบเช็คที่หน้าจอ แต่ปรากฏว่าชายล่องหนก็ยังนอนอยู่ที่เดิม วันรุ่งขึ้นเธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง แต่กลับไม่มีใครเชื่อ เรื่องวุ่นๆยังไม่จบ เมื่อหญิงสาวอีกคนเข้าไปในห้องน้ำ จู่ๆเธอรู้สึกราวกับมีสายตาแปลกๆจ้องมองจากด้านหลัง เธอจึงรีบสวมแว่นจับความร้อน พอมองไปรอบๆก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เหตุการณ์แปลกๆเกิดบ่อยขึ้น พวกเขาตัดสินใจเทซิลิโคนลงบนใบหน้าของเขา และเมื่อมันแข็งตัว พวกเขาก็กรีดปากและตัดรอบดวงตาให้ชายล่องหน เขาลองสวมแว่นใส่ฮู้ดแล้วก็พบว่ามันเท่ไม่เบา ตอนนี้เขาดูเหมือนคนธรรมดาทั่วไป วันหนึ่งเขาหนีออกจากแลบโดยไม่มีใครรู้ เมื่อเป็นอิสระเขาก็เริ่มคิดแผนสุดพิเรน ในตอนที่รถติดเขาแกล้งเด็กๆ โดยการถอดแว่นออกแล้วจากไป เขาเห็นสาวสวยอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่ง จึงเกิดความคิดชั่วร้าย เขาถอดซิลิโคนออกและเคาะประตูบ้านหญิงสาว เธอมองผ่านตาแมวแต่ไม่เห็นใครอยู่ข้างนอก ทันทีที่เธอเปิดประตูด้วยความงุนงง ชายล่องหนก็แอบย่องเข้าห้องของเธอไปซะแล้ว ขณะนั้นด็อกเตอร์รับรู้ว่าเขาหนีไป จึงรีบตามหาเบาะแสที่บ้านของเขา แต่ก็พบเพียงหน้ากากที่เขาทิ้งไว้บนพื้น ชัดเจนว่าเขากำลังคิดจะทำอะไรแผลงๆ เธอจึงรีบกลับไปที่แลบและเตรียมอาวุธครบมือ ทันใดนั้นชายล่องหนก็ปรากฏตัวขึ้น เขาอ้างว่าแค่กลับบ้านนั่นทำให้ทุกคนเชื่อเขา สุดท้ายด็อกเตอร์ตัดสินใจทำให้เขากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เขาเริ่มฉีดยาเข้าไปและหลอดเลือดก็เริ่มปรากฏ ตัวยากระจายไปทั่วร่างอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเขาก็เริ่มกลับสู่สภาพเดิม แต่เรื่องกลับไม่จบแค่นั้น เขาทรุดลงกับพื้นทันที ทุกคนจึงรีบพาเขาขึ้นเตียงและพยายามช่วยชีวิตเขา และมันก็สายเกินไป ร่างของเขากลับค่อยๆเลือนหายไปอีกครั้ง